สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทที่บ้านเราเอง
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ใกล้บ้านกันค่ะ
ไกลแค่ไหนคือประมาณ 1 กิโลจากบ้าน แต่ว่าวันนี้ต้องขับรถมาเนื่องจากอากาศร้อนมาก ซึ่งอากาศตอนนี้ประมาณ 36 องศา ซึ่งร้อนมาก
แต่ว่า feel like 44 องศา
ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่ที่เขาว่ามีคาเฟ่เปิดใหม่ นี่คือป้ายกิ่งแก้วคาเฟ่
ชิมกาแฟแล้วเรียบร้อยแล้ว
กินกาแฟเรียบร้อยก็เดี๋ยวตอนนี้คือ เดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จเราจะไปไหว้วัดพระพุทธบาทต่อเพราะว่าอยู่แค่ตรงนี้เองตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดพุทธบาทแล้วนะครับ
ฝนจะตกแล้ว
จริงๆฝนจะตกได้แต่เรารีบ ไหว้พระกัน
เฮ้ยนี่เราลอดซุ้ม
เราซูมก่อนเราซูมต้นไม้
ซุ้มต้นไม้
<coughs> จริงๆรอยพุทธบาทเนี่ยมีทางเข้าสองทาง อันนี้จะเป็นทางที่ถูกต้องก็คือ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูทางนี้ก็หลังจากเข้าประตูเสด็จประตูเสด็จเขาเรียกประตูเสด็จนะครับ ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เพราะว่า เวลามีราชวงศ์
อ้าวไม่จริงนี่นา
<laughs> เขาเรียกว่าประตูคือนี่เราต้องเข้าประตูอันนี้ก่อน
ใครเสด็จ
ก็เวลามี พระเทพมาเสด็จยกมณฑปอะไรอย่างเงี้ยก็ จะเสด็จทางนี้ อันนี้ก็เป็นทางของบันไดพญานาค ที่จะขึ้นไปรอยพระพุทธบาท เราไหว้เสร็จแล้วไหว้รอยพุทธบาทเสร็จแล้วคือ ที่วัดพุทธบาทคือไม่ได้มีแต่รอยพุทธบาทอย่างเดียวคือ ยังมีที่นมัสการของ ศาลเจ้าพ่อพระการ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อพระการมีให้ มาไหว้ด้วย แล้วก็มีศาลเจ้า ตามธรรมเนียมแล้วคือหลังจากที่ไหว้รอยพุทธบาทเสร็จเราต้องมาตีระฆัง
เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ สิ่งที่เราอยากได้หรือขอพรไปให้
ให้สำเร็จ
ดังกึกก้อง
ให้มันดังกังวานไปแบบถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้สิทธิพรของเรามันกังวานไปแล้วให้มันสำเร็จ
ใช่
ไปไวใช่ไหม
ใช่ เราก็ต้องตีระฆังหลังจากไหว้รอยพุทธบาท อย่างที่บอกว่าเราจะมาเดินออกอีกซุ้มประตูหนึ่งคือประตูนี้ ประตูนี้จะมีตา อยู่จะมี ตามียายอยู่ ของซุ้มประตูนี้ ตอนนี้ก็กำลังกลับกรุงเทพแล้วพา โยสิกามาไหว้รอยพุทธบาทเสร็จแล้ว ฝนตก
หลังจากที่อากาศร้อนมาทั้งวัน
หลังจากที่อากาศร้อนทั้งวัน
ตกบ้างก็ได้ อากาศร้อนขนาดนี้
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ค่ะ